สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปเสียงกระซิบจากพระพิฆเนศเรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะคะ สภาวะทางอารมณ์และความรู้สึกของคุณในเดือนเมษายนคือค่อนข้างมีความกล้านะคะ คือคุณพร้อมที่จะลุยไปข้างหน้า ถึงแม้วันนี้คุณยังไม่รู้ว่าระหว่างทางจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาอะไรรออยู่บ้าง แต่คือคุณก็พร้อมที่จะลุยและลงมือทำนะคะ คือคุณไม่อยากจะมานั่งเสียใจในภายหลังนะคะ ถ้าหากยังไม่ยอมลุกขึ้นมาทำอะไรอย่างจริงๆจังๆนะคะ ประมาณว่ากลัวจะไม่ได้ทำมากกว่ากลัวปัญหาและอุปสรรคนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างมีความกล้า ไม่หวั่น และไม่สนผลลัพธ์ที่จะตามมา ก็คือขอให้ได้ลงมือทำอย่างเต็มที่และดีที่สุดก่อน ส่วนเรื่องอื่นๆค่อยว่ากันทีหลังนะคะ คือไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่สื่อถึงความตั้งใจอันแรงกล้า มั่นใจ แล้วก็เชื่อมั่นในตนเองมากๆ และคุณก็ไม่ได้ลุยทำไปแบบคนที่ไม่มีข้อมูล หรือความรู้อะไรอย่างที่คนอื่นมองคุณ คือเรื่องของเรื่องนะคะ คุณทราบอยู่แล้วว่าสิ่งที่คุณกำลังทำมันทั้งยากแล้วก็เสี่ยง คือคุณรู้ ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะคะ ดังนั้นช่วงนี้และที่ผ่านๆมา คุณจึงพยายามฝึกฝนตนเอง และก็พยายามหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้นำเอาประสบการณ์และความรู้ที่ได้มาไปใช้นะคะ ซึ่งในระหว่างทาง มันก็ไม่ได้ราบรื่น แต่ก็ไม่ได้เกินจากที่คุณคาดเดานะคะ คือไม่รู้ว่าชาวราศีธนูกำลังมุ่งมั่นทำสิ่งใดอยู่นะคะ แต่บอกได้เลยว่าต่อให้มีอุปสรรคมากมายแค่ไหน ชาวราศีธนูก็พร้อมที่จะฟันฝ่า กำลังใจดีมาก ใจแข็ง ใจเด็ดมาก ทั้งที่แทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว คือไพ่ใบนี้นะคะ สื่อถึงคนที่ผ่านการต่อสู้มานับครั้งไม่ถ้วน หน้าไพ่เป็นรูปของมือที่เต็มไปด้วยบาดแผล นะคะ และก็มีร่องรอยที่ได้รับการเยียวยา เยอะมาก สรุปคือ ต่อให้ณวันนี้กายจะไม่ไหว ใจจะไม่พร้อม แต่คุณก็ยังยืนยันที่จะสู้ต่อไป ดังนั้นไพ่ใบนี้ แล้วก็ไพ่ใบนี้ด้วย สำหรับคุณแล้ว ถือว่าเป็นไพ่ที่ให้พลังงานที่ดี เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิด คุณก็ยังคงเชื่อมั่น ในพลังของตนเองเสมอ ศรัทธาในตนเองเสมอ นะคะ เป็นไพ่ที่สื่อถึงพลังใจที่ แรงกล้ามากๆค่ะ และนอกจากนั้น คุณก็พยายามปิดหูปิดตา คือคุณไม่อยากจะได้ยินอะไร หรือเห็นอะไรที่มันลบๆณเวลานี้อีกแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดกำลังใจเปล่าๆนะคะ และเพื่อที่จะได้ตัดความกังวลด้วย คือคุณอยากจะลุยทำให้เต็มที่ไปเลยนะคะ ซึ่งก็ถือว่าได้ผล นะคะ ดังนั้นในเดือนนี้จึงเป็นเดือนที่ชาวราศีธนู ค่อนข้างมั่นคงต่อความคิดความรู้สึก ของตนเองมาก และมั่นคงต่อเป้าหมายมากๆ รวมถึงเป็นเดือนที่คุณพยายามนึกถึง แต่สิ่งดีๆระหว่างกันในสายสัมพันธ์หนึ่งๆที่กำลังเป็นปัญหานะคะ ก็คือภายในใจของคุณนะคะ ไม่แน่ว่าอาจจะกำลังมีเรื่องทุกข์ใจที่ค้างคาที่เกิดจากคนในครอบครัว เพื่อนหรือว่าคนรักนะคะ คือคุณพยายามบอกกับตัวเองว่าให้ลืมความเจ็บปวดนั้น และเลือกจดจำเฉพาะสิ่งที่ดีระหว่างกันก็พอ คือคุณเลือกที่จะยิ้มให้กันมากกว่าเลือกที่จะ ร้องไห้ และจดจำในด้านที่ไม่ดีของกันนะคะ และที่สำคัญ คือคุณจะได้มุ่งเน้นเพื่อทำในสิ่งที่คุณได้ตั้งใจไว้ได้อย่างเต็มที่ไม่สะดุด นะคะ ส่วนไพ่ใบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นภาพที่ตัวละครดูสิ้นหวัง แต่ที่จริงแล้วใจยังสู้ยังมีความหวังในใจเสมอ นะคะ สรุปนะคะในเดือนนี้ ชาวราศีธนูมีกำลังใจที่ดีมาก แถมคุณแทบจะไม่แสดงออกถึงความอ่อนแอให้ใครได้เห็นเลย คือคุณยิ้มสู้กับทุกปัญหาจริงๆ และยังพยายามตัดเรื่องที่ไม่จำเป็นออกจากใจด้วย ก็เอาเป็นว่าขอให้คุณหาเวลาพักกายพักใจบ้าง สัก 2-3 วันก็ยังดีนะคะ จะได้เคลียร์พลังงานลบๆออกไปบางส่วนนะคะ คือถ้าหากคุณยังคงฝืนสู้ต่อไป และฝืนยิ้มต่อไป ในสภาพที่ กายและใจแทบจะไม่ได้หยุดพักเลย ก็อาจจะมีปัญหาตามมาในระยะยาวได้ ส่วนในระยะสั้นๆ หรือก็คือในเดือนนี้ สภาพโดยรวม ยังไหว นะคะ แต่แนะนำว่าให้หาเวลาพักนะคะ ไม่ควรมองข้าม เป็นกำลังใจให้ค่ะ ค่ะสำหรับไพ่พระพิฆเนศที่คุณได้นะคะ ท่านบอกว่าคุณจะได้รับรางวัลจากความพยายามของคุณ ซึ่งงาของพระพิฆเนศที่คุณเห็นอยู่นี้ สื่อถึงความพยายามและความสำเร็จในงานที่ทำ ดังนั้นถ้าหากในช่วงที่ผ่านมา คุณทำงานหนักหรือทุ่มเทให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาโดยตลอด ไพ่พระพิฆเนศใบนี้กำลังจะบอกคุณว่า สิ่งที่คุณได้ทุ่มเทลงไปนั้น คุ้มค่า ก็คือคุณจะได้รับความสำเร็จและรางวัลอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านจึงอยากให้คุณเพียรพยายามต่อไป อย่าสูญเสียศรัทธา จงอดทน และโฟกัสในสิ่งที่คุณกำลังทำณปัจจุบัน เพราะความสำเร็จจะมาเยือนในไม่ช้านะคะ ค่ะต่อไปเป็นหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องของกุศลกรรมและอกุศลกรรม เรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้ บุญหรือบาปอันใดที่กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณนะคะ ปรากฏว่าได้ไพ่เป็นที่รัก จัดเป็นไพ่กุศลกรรมส่งผล พยากรณ์กรรมว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับผลจากกุศลกรรม คือจะเป็นที่รักของคนทั่วไป และนอกจากนี้ยังส่งผลให้ หมายถึงแค่ในเดือนนี้นะคะ ไม่มีเรื่องทะเลาะวิวาทและหายนะในรูปแบบต่างๆ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น มีการพัฒนาการที่ดีทางด้านอารมณ์ ความรู้สึก เหตุเพราะในอดีตชาติหรือชาตินี้ คุณเป็นผู้ที่ละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม โดยเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกามด้วยตนเอง หรือชักชวนผู้อื่นให้เว้นจากการประพฤติผิดในกาม มีความพอใจในการเว้นจากการประพฤติผิดในกาม และกล่าวสรรเสริญการเว้นจากการประพฤติผิดในกาม โดยคุณสามารถหนุนส่งเสริมดวงชะตาในเดือนนี้ ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม และไม่ลืมที่จะอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ด้วยใจที่สำนึกผิด และด้วยความเต็มใจ รวมถึงรักษาศีลห้า โดยเฉพาะข้อที่3อย่างเคร่งครัด นอกนั้นก็ทำบุญ สร้างบุญตามที่คุณสะดวก ทุกอย่างที่กล่าวมา ทำตามกำลังทรัพย์กำลังใจและแรงศรัทธานะคะ โอเคค่ะ ก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าในเดือนเมษายนเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ส่วนใหญ่พวกเขาอโหสิกรรมให้กับคุณบ้างแล้วหรือยังนะคะ เจ้ากรรมนายเวรที่ตามคุณในช่วงเดือนนี้ ส่วนใหญ่พวกเขา ไม่ได้โกรธแค้นคุณมากแล้วนะคะ แต่ก็ ยังไม่ได้ปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระ คือพวกเขาต้องการให้คุณชดใช้ ต่อไปแบบนี้เรื่อยๆ ซ้ำๆ ต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ เพราะว่าอีกไม่นาน พวกเขาส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ตามวาระอันควรแล้วนะคะ ยังไงคุณก็ลองจัดสรรหมั่นทำหมั่นอุทิศ นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ขอให้ชาวราศีธนูทุกๆท่านโชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ